สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับ Tawee ราศรีสิงห์ สายซิ่งสายจ้วดจ้า มื้อนี้อากาศดีมีแดดเนาะจ้า พาออกไปหาเลาะ ตามประสาคนมักเลาะล่ะจ้า อยู่บ้านบ่ติดเนาะ ขับรถเลาะไปเรื่อยๆล่ะจ้า แนวคนมักเลาะ คนคนละความคิด ชีวิตคนละแบบ คนมักเลาะก็เลาะไปเนาะจ้าเนาะ ชีวิตต้องการเรียนรู้เนาะจ้า อยากเห็นหม้องหั้นอยากเห็นหม้องนี้ มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแล้วก็อยากไปเห็นหม้องหั้นหม้องนี้เนาะจ้าเนาะ ขับรถเข้ามาในเมืองกันนะจ๊ะ จะพาไปเบิ่งทะเลจ้ะ แนวคนมักเลาะเนาะ ได้เบิ่งทะเลน้อยน้อยก็มีแรงหัวใจเนาะจ้ะเนาะ สูดอากาศจากทะเลจากธรรมชาติมันก็สบายอุราเนาะจ้ะ ทะเลบ้านเขาเจ้าล่ะงาม เป็นทะเลที่เงียบเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านดอก เขาเจ้ามาตกปลากันจ้า ผู้บ่าวส่ำน้อยมาตกปลา มาซอมเบิ่งผู้บ่าวอยู่ริมตาฝั่งเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์กันจ้า พาลูกสาวมาเบิ่งจิงโจ้เนาะจ้าเนาะ ย่างสำรวจสัตว์หม้องหั้นหม้องนี้ไป คุณปีเตอร์เพิ่นจะพาลูกสาวไปให้อาหารจิงโจ้ ส่วนคุณ Tawee ก็เป็นตากล้องเนาะจ้า บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่นดอกจ้า ย้านอั่นเล็บเนาะ เล็บเพิ่นยาวเดะจิงโจ้ แต่เพิ่นก็บ่ได้ทำร้ายคนดอก อยากให้ลูกสาวเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียเขาเจ้าอนุรักษ์สัตว์เนาะ เขาเจ้าบ่ค่อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเดะ พามาเบิ่งจิงโจ้ พามาสัมผัสธรรมชาติเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเด็กน้อยปิดเทอม ผู้ปกครองก็จะพาเด็กน้อยเข้ามานั่งรถไฟเบิ่งสัตว์เนาะจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นพาลูกพาหลานย่างบ่ได้เพิ่นก็นั่งรถไฟจ้า รถไฟเหล็ก <laughs> สำหรับ อั่น เข้ามาเบิ่งสัตว์เนาะจ้า นี่แหมจ้า ตัวอันนี้มันแม่นตัวอิหยังนี่ ถามแฟนอยู่เพิ่นก็เว้าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าคันได้เข้าไปเบิ่ง Google อยู่ว่า ตัวอันนี้ภาษาไทยบ้านเราเขาเอิ้นว่าตัวอิหยังเนาะ นึกว่านกกระจอกเทศมันจะแม่นบ่ อันนี้เพิ่นแม่นงูเนาะ คันเห็นอยู่ทุ่งอยู่ท่าคือสิแล่นเอาล่ะวานี่ อันนี้งูเพิ่นเอาไว้ในตู้กระจกจ้ะ เพิ่นกำลังให้อาหารเขาอยู่ มีตัวใหญ่กว่านี้อยู่เดะ แต่ก็บ่กล้าไปเบิ่งเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วมันเป็นจั่งใดบุ มันเป็นตาย้าน มัน แนวมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะ มันเป็นตาย้านก็ถ่ายได้แค่นี้ล่ะจ้า ระหว่างทางเราก็จะพาไปเบิ่งฟาร์มงัวเนาะจ้ะ เบิ่งงัวเขาเจ้ามีแต่ตัวอ้วนอ้วน คือว่าล่ะ อาหารการกินมันอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะ มันเป็นงัว อั่น พันธุ์นม เขาเจ้ารีดนมไปขาย มีแต่ตัวอ้วนอ้วนเป็นตารัก คันแม่นสมัยอยู่บ้านไปเลี้ยงงัวนี่ต้องเอาไพ่ไปนำเนาะจ้าเนาะ เล่นไพ่นำสร้างรายได้ช่วงตอนที่เราเลี้ยงงัว พอได้ซื้อปลาทูปูเค็มเนาะจ้าเนาะ เงินเล่นไพ่ตอนเราไปเลี้ยงงัว แล้วเราก็ขับรถกลับบ้านกันนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยงามหายอยู่ในฟาร์มงัวก็ได้ วันนี้คนขับรถเป็นใจ เพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วกลับบ้าน ได้เวลาเบียร์แล้วพะนะ ค่อยติดตามกันใหม่เด้อจ้า รอชมคลิปต่อไปจ้า